พี่บูมค่ะถามถึง
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย
อืมเรื่องเพจ
ก่อนน้องหมาเรื่องเพจ
ก
คุณปิดเป็นยังไงบ้าง
็ ค่ะก็เนื่องด้วยบูมอะค่ะโดนแฮกเกอร์
อืม
ลูกค้าเขามาในรูปแบบลูกค้าค่ะเขาเข้ามาจ้างงานบูมในเพจ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาจะเข้ามาขอยิง ad หลังบ้าน
อืม
ไอเราก็นึกว่าเป็นลูกค้าทั่วไป
เออ
เป็นลูกค้าทั่วไปค่ะแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวกรอกรายละเอียดให้เราหน่อยนะ
อืม
เขาบอกนะคะกรอกรายละเอียดให้เขาหน่อย บูมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็กรอกรายละเอียดแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะพอกรอกรายละเอียดปุ๊บเท่านั้นเลยค่ะเพจโดนเขาดีดบูมออกทุกคนดีดแอดมินออกดีดทุกคนออกหมดเลย
อืม
แล้วตอนที่บูมก็พยายามที่จะติดต่อแบบว่าใครที่เก่งเรื่องไอทีเรื่องด้านนี้ค่ะก็ติดต่อเขาไปสุดท้ายก็ไปเจอน้องคนหนึ่งที่เขาทำระบบตรงนี้อยู่ ก็ไปเจรจาคุยกับคนที่แฮ็กเพจบูมไป
อืม
ตอนแรกเขาบอกว่าขอ ขอเรียกค่าไถ่
อืม
เขาเรียกค่าไถ่อยู่ที่ขอตามจำนวนผู้ติดตามค่ะ
อืม
ก็อยู่ที่900,000ค่ะอยู่ที่901,000 902,000ตอนนั้นเขาเรียกประมาณนั้นแล้วบุมก็บอกว่าอุ้ยอย่างนั้นไม่มีให้หรอกนะยังไม่มีให้หรอกแบบอะไรขนาดนั้นเจรจาไปเจรจามาอยู่ที่10,000 บาท
อืม
ก็จาก900,000เหลือ 10,000 บาทค่ะเหลือ 10,000 บาทพอเสร็จปุ๊บทีเนี้ยพอเหลือ10,000
หนึ่งหมื่นเออ
บาทเนี่ยไอเราก็คิดว่าเราได้เพจคืนแล้วก็คือได้คืนมาแล้วจริงๆนะคะได้คืนมาแล้วจริงๆแต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้ออกจากระบบเราจริงๆเขายังเป็นคนคุมเพจของเราอยู่ข้างบนอีก
อืม เออ อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้ข้อมูลหลังบ้านของเราไปแล้วก็ไปแอบอ้างบูมไปจ้าง TikToker แล้วก็คนดังบอกว่าบูมเนี่ยอันนี้บูมตัวจริงนะปลอมไลน์ไปนะคะว่าอันนี้บูมตัวจริงนะจะจ้างมารีวิวร้านหมูกระทะ
อืม
คิดค่าตัวยังไงเท่าไหร่
อืม
แล้วคนก็คิดว่าเป็นบูมค่ะ
อืม
เขาก็เลยเขาก็ทำระบบเดียวกันขอหลังบ้านหน่อยสิ
อืม
แล้วก็ไปแฮ็กหลังบ้านของหลายๆคน แล้วบูมก็เลยพอหลังจากนั้นเนี่ยบูมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องออกมาปกป้องตัวเองนะว่าเราไม่ได้ทำ ก็เลยไปที่สน.ค่ะไปที่สน.บอกว่าเอ้ยบูมไม่ได้ทำนะคะบูมไม่ได้มีการว่าจ้างร้านหมูกระทะอะไรทั้งสิ้น พอบูมโชว์ใบที่ว่าบูมไปแจ้งความเท่านั้นแหละค่ะ วันรุ่งขึ้น เขาปิดเพจบูมเลย
อืม
ใช่ค่ะเขาปิดแล้วก็แบบเพจบูมหายไปเลยค่ะเพจหายไปเลย
เห็นร้องไห้ด้วยแล้วแบบเสียใจมากเลยกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
คือบูมต้องบอกก่อนว่ามันคืออาชีพเนาะมันคืออาชีพของบูมแล้วบูมอะทำมาหากินกับตรงเนี้ยหนูทำมาหากินกับตรงเนี้ยแล้วพอมันเป็นอาชีพอะค่ะมันเหมือนอยู่ๆบูมโดนไล่ออกอะเหมือนแบบว่าเออออกไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้บูมอะ
อืม อืม
มันตันค่ะตอนนั้นบูมอะแปดด้านมันตันแปดด้านแล้วก็ร้องไห้ต่อหน้าลูกน้องไม่ได้เพราะลูกน้องก็เสียใจเหมือนกันที่ว่าดูแลหลังบ้านไม่ดีร้องไห้ต่อหน้าลูกน้องไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้าเพื่อนก็กลัวเพื่อนเป็นห่วงตอนนั้นนะคะแล้วทีเนี้ยบูมก็เลยแบบว่ามันสุดๆละมันสุดๆละก็เลยร้องไห้กับหมาค่ะ
อืม อืม
ก็เลยร้องไห้กับหมูทะเป๊ปซี่คือมันแบบ โอ้โหมันแล้วตอนนั้นคืออีมันไม่ได้บอกแค่ว่าเพจโดนปิดไงคะคือเงินเดือนพนักงานยังไงต่อ
อืม
เพราะว่ารายได้บูมหลักๆเลยคือมาจากเพจค่ะ
เฟซอืมมาจาก
มาจากเพจ Facebook อะไรเงี้ยฮะเงินเดือนพนักงานยังไงต่อ
อืม
แล้วเราจะทำยังไงต่อลูกค้าที่เขาเคยจ้างงานเราอยู่ตอนเนี้ย
อืมอืม
เขาจะ cancel ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบางเจ้า
อืม
cancel บูมด้วยเขา cancel ของบูมก็คือเขาบอกว่า
อืม
ถ้าเพจกลับมาแล้วอ่ะ ติดต่อเขาไปแล้วกันนะแต่ตอนเนี้ยถ้าให้บูมอ่ะสร้างใหม่ตอนนั้นนะคะบูมสร้างใหม่นะคะวันแรกที่บูมโดนปิดเลยบูมสร้างใหม่แต่บูมสร้างใหม่อะค่ะคนติดตามแค่10,000เดียว
อืมอืม อืม
จาก 900,000ค่ะ
จาก 900,000
จาก900,000แค่10,000เดียว
อืม
ลูกค้าบางคนก็ไม่เข้าใจค่ะ
อืม
แล้วคนที่ทำอะค่ะเราตามตัวได้ยังไงไหม
ใช่
ตามได้ไหม
ตามได้ไหม
คือตอนนี้บูมอะตามได้ค่ะตอนนี้คืออยู่ที่ทางตำรวจละอยู่ที่ทางตำรวจว่าเราจะเอายังไงคือตอนนี้บูมอยากจะคือจริงๆอ่ะบูมอยากจะฝากพี่ๆเพจทุกเพจเลยนะคะไม่ใช่แค่เพจบูมนะบูมคิดว่าบูมก็รอบคอบในระดับหนึ่งอะค่ะบูมคิดว่าบูมรอบคอบในระดับหนึ่งแล้วแต่พอมันเป็นแบบแค่เอาเขาเข้ามาเป็นแอดมินเรา
อืม
แค่มายิง ad นะคะไม่ได้ให้มาเป็นผู้จัดการเพจหรือว่าอะไรนะ
อืม
เขาเอาของเราไปได้หมดเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะตอนนี้คือเขาเอา
อยากให้บูมเตือนเรื่องนี้ด้วยค่ะว่าเราจะต้องระมัดระวังคนเหล่านี้ยังไงบ้างมีทางออก
อืม
คืออันนี้ถ้าใครที่ทำเพจนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะใครที่ทำเพจเนี่ยบูมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ค่ะมิจฉาชีพมันเก่งมากมันล้ำมากๆค่ะมันสามารถถ้าสมมติเขาเอาเราเอาเขามาแค่ยิงเพจอะค่ะหรือแอดมินที่ดูแลเพจตั้งรหัสง่ายเกินไป
ยังไงบ้างกับเรื่องนี้
อืม
ไม่ได้ล็อกสองชั้น
อืม
ถ้าเขาแฮ็กแอดเพจแอดมินได้สามารถแฮ็กเพจใหญ่ของเราได้
อืม
เหมือนในกรณีของพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
อืม
ของแม่บุ๋มปนัดดาโดนแบบคล้ายๆบูมแต่ของแม่บุ๋มน่ะเกิดจาก แอดมินค่ะใช้รหัส password ง่ายเกินไป
อืม
แล้วเขาสุ่มได้พอเขาสุ่มได้และไม่ได้ล็อก2ชั้นพอไม่ได้ล็อก2ชั้นเสร็จปุ๊บเขายึดเพจไปเลยค่ะของแม่บุ๋มก็ไม่ได้คืนตอนนี้
แล้ววิธีเรื่องการให้เขา มารู้เรื่องหลังบ้านเราค่ะหมายความเข้าหลังบ้านเราได้อะไรเงี้ยมันวิธีอื่นไหมที่แบบ ต้องทำยังไงแบบ
วิธีหล
เลี่ยงอะ
ักๆเลยเขาจะมาในรูปแบบลูกค้า
อืม
ขอดูหลังบ้านเราว่าหลังบ้านของเราเนี่ยมีผู้ติดตามเนี่ยกี่คนเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนเวลาจะจ้างงานทุกครั้งอะค่ะลูกค้าก็จะมาบอกก่อนว่าเอ้ยถ้ากลุ่มคุณอะมันตรงกลุ่มเป้าหมายกับสินค้าของเขานั้นๆนะคะเขาก็จะได้จ้างถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาดูก่อนว่าคนติดตามเราเนี่ยอายุเท่าไหร่เขาจะขอดูแบบนี้ค่ะ
เป้าหมาย
หลังจากนี้ต้องระวังการรับงานแบบกับลูกค้ามากขึ้นไหมคะ
เราก็เลย
อุ้ยบูมว่าจะไม่ให้ใครเข้าเพจหลังข้างหลังบ้านเลยค่ะบูมจะไม่ให้ใครเข้าหลังบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันสามารถทำได้ใช่ไหมมันจะไม่มีผลกับการทำให้เราไม่ได้งานหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หนูคิดว่าลูกค้าน่าจะเข้าใจเราหรือเปล่านะคะหรือเปล่าอันนี้บูมไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ต้องบอกเขาว่าค่ะว่าเราโดนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเลยต้องระวังตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพจใหม่
หนูเปิดเพจใหม่ค่ะแล้วหนูก็พอหนูคิดว่าฟ้าหลังฝนมันดีมากๆมันดีมากๆตรงที่ว่าตอนแรกหนูถอดใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบโอ๊ยเพจหนูไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยสุดท้าย พี่ๆนักข่าวพี่ๆนักข่าวหรือเพจใหญ่ๆระดับประเทศดาราอินฟลูเอนเซอร์นักแสดงทุกคนรวมใจกันแชร์เพจให้บูมค่ะแชร์เพจให้บูมแล้วก็วันเดียวยอด follow ขึ้นมา100,000ค่ะ วันเดียวขึ้นมา100,000อะไรเงี้ยค่ะ
ถามถึงคนที่ไอ้นี่หน่อยว่าแล้วทางกฎหมายอะค่ะเราจะเอาผิดเขาได้ยังไงบ้างหรือ บูมอยากให้เขารับผิดชอบอะไร
คือจริงๆแล้วอะค่ะคือเหมือนเขาแกล้งบูมอะค่ะเหมือนเขาแกล้งซ้ำแกล้งซ้อนเหมือนพอเราไป ยิ่งโพสต์อยู่กับตำรวจปุ๊บเขาเอาเราเลยเขาเอาเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้บูมก็อยากจะแบบ มันจะมีกรณีสองกรณีค่ะแฮกเกอร์มันจะมีทั้งคนไทยและต่างชาติแต่ของบูมเป็นคนไทยซึ่งตามตัวได้ค่ะซึ่งตามตัวได้แล้วก็ บัญชีม้า ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบัญชีม้าและตอนนี้ค่ะบูมบอกก่อนเลยนะคะว่าเขามาในรูปแบบที่เขาไม่ต่อราคาเลยนะคะลูกค้าที่เขามาจ้างงานไม่ต่อราคาคุยให้เราตายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอดูหลังบ้านแล้วขอดูหลังบ้านอีกไอ้เราก็ลูกค้าปกติละมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงดวงตกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันมีโอกาสที่จะได้คืนไหมจริงๆแล้วเพจ
คือตอนนี้เมตาไทยแลนด์เข้ามาดูแลให้อยู่ค่ะ
อืม
แต่หนูก็ไม่รู้ว่า จะได้คืนไหมเพราะว่าบุมก็รอเวลามาประมาณโอ้โห 4-5 วันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่โดนปิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยไหมคะสำหรับคนที่แฮก
คือตอนแรกอ่ะบูมนะตอนแรกบูมบอกว่ามันมีสองจิตสองใจเนาะเราก็ตอนที่บูมโดนแฮกอะค่ะบูมดันไปเข้าวัด คือตอนนั้นนะคะมันมีแค่เหล้ากับวัดแหละคือไอ้เหล้าเนี่ยตื่นมามันก็แฮงก์แล้วมันก็ทำงานไม่ได้อีกก็เลยเปลี่ยนเป็นเข้าวัดค่ะพอเข้าวัดปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ยถ้าเราจองเวรจองกรรมเขาว่ามันจะไม่จบแล้วซึ่งมันก็เป็นจริงๆด้วยนะคะถ้าคือเขาเก่งกว่าเราอะค่ะเอาตรงๆนะตอนนี้โจรเก่งกว่าจะเก่งกว่าตำรวจอีกมั้ง ไม่ได้บอกว่าเก่งกว่าตำรวจอย่างนั้นนะใช่ค่ะว่าโจรเนี่ยเก่งกว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วมิจฉาชีพเก่งมากๆตอนนี้ค่ะเขามาในทุกรูปแบบมันก็เลยทำให้แบบว่าอุ้ยถ้าเราไปเล่นกับมันเนี่ยถ้าเราตอนแรกบูมพูดอย่างนี้เลยนะว่าเธอแฮกเราไปแล้วอะมากินหมูกระทะเราไหมเป็นเพื่อนกับแฮกเกอร์ดีกว่าไหมมันจะได้แบบว่าจะได้ไม่ทำเราอะไรอย่างเงี้ยเธอมากินหมูกระทะกับเราดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเหมือนไม่คุยแต่ว่าคุยตอนที่บูมคุยอะค่ะเป็นสำเนียงคนใต้ๆหน่อย เขาโทรมาด้วยนะคะเขาไม่ได้มีแค่ไลน์นะคะโทรมาให้เราตายใจแล้วก็ติดต่ออย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์ค่ะบูมถึงยอมปล่อยให้เขาดูหลังบ้านได้อะไรเงี้ยค่ะใช่ก็คือแบบโอ้โหสุดฤทธิ์มากและอีเอาเรื่องเนี่ยตอนนี้จะเอาเรื่องละเพราะว่าตอนแรกคิดว่า คืนให้เราเราก็ดีใจแล้วขอบคุณเขาด้วยซ้ำตอนแรกอะขอบคุณนะคะที่คืนเพจให้นะแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยบูมกำลังจะไปถือศีลบวชนะเดี๋ยวขอถวายบุญนี้ให้นะปิดของบูมเลย ความ
รู้สึก
ติดเลย
รู้สึกท้อไหมที่เหมือนเราก็ตั้งใจทำมาหากินอย่างสุจริตแต่ว่าเราก็มาเจอเหตุการณ์เหมือนแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดในแต่ละเรื่องเลย
แม่3 ปี แล้วคอนเทนต์บูมอ่ะคนท้องกินฟรี ร้านหมูกระทะนะคะ คนท้องกินฟรี พิการกินฟรี อาสากู้ภัยกินฟรี อาชีพเก็บขยะกินฟรี อายุต่ำกว่า3ขวบกินฟรี อายุ 70 ปีขึ้นไปกินฟรี หมาแมวจรจัดกินฟรี แล้วก็ตอนที่บูมไปเป็นวิทยากรเนี่ย คือบูมต้องบอกอย่างเงี้ย บูมเป็นคนที่ดังมาจากหมาเนาะแม่เนาะ อันนี้ก็ต้อง อันนะ บูมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าสมมติวันหนึ่งถ้าเรามีกำลังแล้ว แล้วเราก็พอจะแบ่งปันได้ เราก็แบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บูมยังเป็นวิทยากรอยู่เลยค่ะ ทุกวันนี้ก็เป็นวิทยากรให้กับมหาลัยด้วย ก็ค่าตัวไม่รับค่ะ ถ้าเป็นมหาลัย แต่ตอนจบเนี่ยบูมจะมีกล่องเล็กๆอะค่ะเอาให้น้องๆมาร่วมกันบริจาค แล้วบูมก็เอาเงินทุกบาททุกสตางค์โดยไม่ได้หักอะไรเลยค่ะ แล้วก็เอาไปให้หมาแมวจรจัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราอะคือเหมือนเราก็ไม่ได้ลืมบุญคุณหมาค่ะ ก็คือดังจากหมา เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็จะช่วยหมาแมวจรจัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านหมูกระทะอย่างเงี้ยค่ะบูมก็ไม่ได้โอเวอร์ที่จะให้บูมแค่รู้สึกว่าเรารู้ต้นทุนหมูเอาอย่างงี้ดีกว่า เรารู้ต้นทุนหมู เรารู้ต้นทุนผักแล้วพอเราให้คนที่เขา ขาดโอกาสตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดีต่อใจบูมด้วย แล้วคอนเทนต์บูมมีแต่อย่างนี้จริงๆนะคะ คอนเทนต์บูมไม่ได้มีแบบโอ้โหไปแบบอะไรที่ไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ยังเชื่อมั่นในการทำความดีของเราต่อไปแม้ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตใช่ไหมคะ
หนูคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงเลยนะคะหนูคิดว่าความดีเนี่ยมันทำให้ เราอะค่ะ อยู่ยาว คือมันพี่ว่ามันแบบมันยังไงอะ เปิดเพจวันเดียวคนติดตาม100,000นะคะบูมคิดว่าคนน่าจะเห็นเราแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกเพจค่ะ ทุกเพจพี่ๆทุกเพจ คือบูมไม่ได้มีการแบบว่าให้พี่คะแบบจ้างแชร์หนูหน่อยไม่มีเลยค่ะ พี่ๆเขาบอกว่าโอ้ยกูสงสารหมามึงเลย <laughs> หลายคนบอกว่าเออสงสารหมามึงมึงจะได้มีเงินไปเลี้ยงหมาอะไรหลายคนก็บอกอย่างนี้ค่ะ จะได้มีเงินไปช่วยหมาแมวตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
คดียังไม่เสร็จใช่ไหมคดียังไม่เรียบร้อยใช่ไหม
แม่คดียังไม่เรียบร้อยเลยค่ะ คือตอนเนี้ยภาวนาหนูขอภาวนาให้หนูได้เอาเพจกลับมาก่อน
อืม
เออแต่สิ่งที่มันน่ารักมากๆเลยคือพี่ๆรวมตัวกันอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นทางในอินสตาแกรมก็มีไม่ว่าจะเป็นพี่อิงฟ้าวราหา หรือว่าหลายๆคนซูเปอร์สตาร์หลายๆคนหรืออินฟลูเอนเซอร์ทุกช่องอะไรเงี้ยเพจข่าวเพจใหญ่ๆทุกช่องเงี้ย พร้อมใจกันลงให้หนูเออพร้อมใจกันลงให้หนูแบบหนูไม่ได้ไปบอกเขาเลยนะคะแทบไม่ได้บอกเขาก็แบบว่าเออเอ็นดูมึงเนาะเนาะมึงเป็นเพจหนึ่งนะที่แบบ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเลย แล้วคอนเทนต์ก็อยู่แต่กับคนแก่อยู่แต่กับหมาอยู่แต่กับเด็กอยู่แต่กับคนพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่มันก็เลยทำให้หนูแบบหนูคิดว่า เออ ไม่เป็นไรเออคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่แต่เราก็ไม่ได้แบบว่าเคลมว่าตัวเองดีขนาดนั้นนะแม่ไอเราก็จะเป็น feeling ที่ว่าเราก็โอ้เราอยู่ในพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในพื้นฐานแบบว่าเออทำตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทางจะโทรกลับไป
โจรเหรอคะ
หาใช่จะโทรกลับไปหาถูกไหมคะ
บูมว่าไม่โทรค่ะ แต่ว่าก็จะเรียกมาดีกว่า หมายถึงว่าเรียกมาเจอหน้า แต่มันก็มีคอมเมนต์เยอะมากแม่ล่าสุดหนูเพิ่งจะ หนูคิดว่าหนูอะมีเพจหนึ่ง คือเขาเอาเราไปลงเนาะแล้วเขาก็พูดดีนะว่าเออเนี่ยเพจบูมเป็นอะไรช่วยแชร์ความคิดเห็นหน่อยแล้วมันมีคอมเมนต์หนึ่งมันเละมันแบบมันเลวมากอะแม่รู้ไหมว่าหลายมันพูดว่าไงตอนแรกหนูคิดว่าไม่ได้อะไรนะ เขาบอกว่าหนูอะ เพจบูมโดนปิดเพราะอะไรเขาบอกหนูว่าเพราะอีบูมอะ เชื่อไหม หนูก็เลยฮะ แล้วทุกคนก็แฟนคลับหนูบอกว่าพี่บูมเคสเนี้ย ฟ้องเลยได้ไหมขอได้ไหมมันรุนแรงไปอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนรักหมาแม่ เออเขาบอกว่าหนู โอ้โหหนูงงว่าหนูบอกว่าเออคนคิดแบบนี้ก็มีแต่ส่วนน้อยค่ะใช่แต่ตอนนี้หนูกำลังใจแบบ80ละแม่กำลังใจเพราะว่า มันไม่เที่ยงจริงๆอะแม่มันไม่เที่ยงเลยมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็มีสติแค่มีสติเลยค่ะถ้าไม่มีสติก็เตลิดไปแล้วแม่ ค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงมิจฉาชีพไหมคะ
มิจฉาชีพเหรอคะก็
ฝากถึงซะหน่อย
อย่าเฮ็ดเด้อสัวอย่าเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนทั่วโลกทั่วเต เออคนอื่นเขาแบบเขาโอ้โหกว่าบูมจะสร้างมาเหมือนพี่ๆทุกคนในที่เนี้ยกว่าจะสร้างเพจกันมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแบบโอ้โหหนูก็ทำมาตลอดสะสมมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะสร้างมาได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเก่งขนาดนั้นน่ะไปทำอย่างอื่นเถอะโอ้ได้เงินเยอะกว่านี้อีกนะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเก่งขนาดนั้นมาสมัครงานกันนี่ก็ได้ค่ะรับเออ
เจน่า เจน่าไม่รับกระเช้าเนาะ
ไม่รับก็เช้าค่ะคนแฮกนะคะ <laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ